สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันศุกร์ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขายจะมาบอกเราเพิ่มเติม เกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
ในรอบการซื้อขายล่าสุดเห็นได้ว่าหุ้นโตโยต้าร่วง 1.0% MACD บ่งชี้โอกาสที่ขาย หุ้นหยวนดอลลาร์2รายการซื้อขายในทิศทางคงที่ในรอบการซื้อขายล่าสุด indicator วัดความสัมพันธ์ของ RSI ต่อช่วงสูงต่ำกำลังส่งสัญญาณขาย หุ้นดอลลาร์เยน2รายการขยับลงในรอบการซื้อขายล่าสุดโดยร่วงลง 0.1% indicator ในการเทรดหรือ STO กำลังส่งสัญญาณขาย ออสซี่สูงขึ้น 0.5%เทียบกับดอลลาร์ในรอบการซื้อขายล่าสุด โมเมนตัมวัดค่าการซื้อขายหรือ RSI กำลังส่งสัญญาณซื้อ ราคาของชิบะอินุลดลง 10%ท่ามกลางดราม่าเกี่ยวกับ Coinbase ของ Shibarium บล็อกเชนที่กำลังจะมาถึง ความรู้สึกสบายใจรอบๆการเปิดตัวหยุดชั่วคราวหลังจากสมาชิกชุมชนระดับบนสุดแจ้งว่ามีความกังวลเกี่ยวกับ Shibarium Beta Testnet ซึ่งใช้ Chain ID เดียวกันกับบล็อกเชนเดิมที่มีอยู่ ญี่ปุ่นประกาศกำไรจากการส่งออก 2 ปีติดต่อกันนำโดยการส่งออกรถยนต์ที่แข็งแกร่งไปยังสหรัฐ แม้ว่าความคาดหวังของการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งของอุปสงค์จะจางหายไปอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางความตึงเครียดทางการเงินทั่วโลก และความกังวลเกี่ยวกับธนาคารทั่วโลก ตลาดหุ้นเอเชียร่วงลงหลังจาก Wall Street ร่วงเนื่องจากการลดลงของหุ้นเครดิตซุยส์ทำให้ความกังวลเกี่ยวกับวิกฤตธนาคารที่อาจเกิดขึ้นหลังจากความล้มเหลวของผู้ให้กู้สหรัฐ 2 ราย ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคมิชิแกนของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 14 นาฬิกา การใช้กำลังของภาคอุตสาหกรรมของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 13 นาฬิกา 15 นาที การลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา 13 นาฬิกา 15 นาที การลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศของจีนจะถูกเผยแพร่ในเวลา 8 นาฬิกา ดัชนีอุตสาหกรรมระดับตติยภูมิของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา 4 นาฬิกา 30 นาที ตำแหน่งสุทธิ CFTC JPY NC ของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันศุกร์ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ ขออวยพรให้ท่านผู้ชม มีวันซื้อขายที่มีกำไร